มาสร้างปรากฏการณ์ The Expert ปลุกฝัน
เมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะครับรายการ The Expert ได้นำเสนอความฝันของนักชกขวัญใจชาวไทยนะครับคุณบัวขาวบัญชาเมฆนะครับผมเป็นคนหนุ่มที่มีความฝันมากมายหลายอย่างจริงๆครับ
ในเทปนั้นมีตัวเลขอยู่สองตัวสามกับสิบสองความฝันสามคนช่วยสิบ
อ่า โอเคนะฮะ และสำหรับทุกท่านที่ติดตามข่าวนะครับก็น่าจะรู้แล้วว่าความฝันอย่างที่สามของคุณบัวขาวนะครับการเป็นโปรโมเตอร์มวยตอนนี้เป็นความจริงแล้วครับผมเราตามไปติดตามอัปเดตความฝันของคุณบัวขาวกันเลยครับ
ฝันปลายนวม ฝันแรกที่ถูกปลุกให้กลายเป็นปรากฏการณ์จากฝันในใจ กับการก้าวขึ้นเป็นผู้จัดเป็นโปรโมเตอร์มวย เส้นทางไม่ง่าย แต่ไม่เคยท้อ ภายใต้อาวุธของความรู้เรื่องการบริหารและการวางแผนที่มาคู่กับประสบการณ์บนสังเวียน
ลำบากเกินไป ถ้าโดดเดียวไม่ไหวแล้วสองคนสามคนก็ไปไม่รอดต้องสิบสองคนมาละทีมมันนะ
ปิ่นเกรงว่ามันจะมีต้นทุนที่สูงสูงไปหรือเปล่าคะ
เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่เกินไปจะไปทำในธุรกิจที่ตัวเองไม่รู้จักนะฮะ
ครับผม
ยังไม่มีประสบการณ์
วันนี้พาชมดูงานนะครับที่ผมได้จัด ครั้งนี้ เป็นโดมที่จะจัดงานครั้งนี้ครับโอ้ตื่นเต้นครับตื่นเต้นทีมงานเยอะแยะเลย ใช้ทีมงานระดับโลกจริงๆของมิสเตอร์ทีมเขา อาจจะแคบแต่ว่าผมคิดว่าการแคบนี้มันเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าเวลานักมวยชกหรือว่าทำการแข่งขันขึ้นมามันเสียงเชียร์หรือเสียงสิ่งแวดล้อมต่างๆ จะทำให้นักมวยมีกำลังใจและมีได้ยินอยู่ตลอดเวลา ประชุมกันหลายครั้งและหลายรอบด้วยก็ตกลงกันไม่ได้มั่งได้มั่งก็ ผลสรุปก็ได้มาที่สถานที่นี้นะฮะนี่เวทีนี้ก็ระดับประเทศเลยซึ่งเราเอาความมาตรฐานเรามาให้หมดเลยนอกจากเนื้อเวทีหรือไฟแสงสีเสียงอะไรต่างๆเนี่ยผมใช้จอ แอล อี ดี ครับห้าจุดเลย วางรอบสนามเลยให้ทุกคนได้ ทุกด้านได้เห็นหมดเลยแล้วก็ด้านนอกเราก็ป้องกันถ้าคนเข้ามาไม่หมดเราก็จะมีจอ แอล อี ดี ให้ดูให้คนดูข้างนอกอีก ป้องกันคนที่เขาเข้ามาไม่ได้เพราะว่าคาดว่าคนน่าจะเยอะ เป็นหมื่นแน่นอนก็การลงทุนหรือขอ งบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหสำหรับผมแล้วมันก็ใช้เงินมหาศาลพอสมควรก็ดีครับจะมี ผู้ใหญ่สปอนเซอร์ใจดีเขาก็ช่วยสนับสนุนเราตรงนี้ ประเมินงบลดค่าใช้จ่ายลดลงมาให้มากที่สุด ก็คงไม่ขาดทุน <laughs> งานได้ขนาดนี้เริ่มต้นได้ขนาดนี้ถือว่าก็ก็ ก็ดีมากครับน่าที่จะพอใจกับเราที่ตั้งตั้งใจเอาไว้ ถูกต้องครับพ่อพ่อบอกว่าทำคนสองคนสามคนอะไรไม่ได้มันต้องสิบสองคนขึ้นไป ต้องสิบสองคนขึ้นไปเท่านั้น เราอาจจะมีมากกว่านั้นด้วยซ้ำ <laughs> คนทั้งประเทศอาจจะตามมองเราก็ต้องทำตรงนี้ดีขึ้นมาก็มันเกินสิบสองคนแน่นอน การที่มีวันนี้ได้ก็ขอบคุณ พี่ๆทุกคนที่ที่ให้กำลังใจและช่วยสร้างแรงผลักดันความคิดของผมให้มันเป็นจริงขึ้นมาสิ่งที่กำลังจะเกิดครั้งแรก มันไม่ใช่ความความฝันครั้งสุดท้ายของผมอย่างแน่นอน มันอาจจะเป็นครั้งต่อๆไปและหลายๆครั้งที่จะทำให้ทุกคนได้เห็น
ปลุกฝัน เรามาปลุกฝัน เราคือ Expert มาสร้างปรากฏการณ์
ก็รู้สึกสนุกมากครับคุณบัวขาวต่อยได้แบบได้อารมณ์มากแล้วก็ตลกมากภูมิใจที่เขาได้สร้างชื่อเสียงให้คนสุรินทร์แล้วก็คนไทยทั้งประเทศครับ
ดีใจครับ
ดีใจทำไมอ่ะ
เขาต่อย ศอกโดนทุกลูกเลย
อยากบอกว่าผมรักพี่บัวขาวครับ
ร่วมกันปลุกฝันให้บัวขาวเพื่อบัวขาวจะได้เป็นวีรบุรุษนะครับ แล้วก็เป็นไอดอลให้แก่เด็กๆรุ่นน้องนะครับต่อไป
มาสร้างปรากฏการณ์ The Expert ปลุกฝัน
ที่ผม ได้มา จัดมวยเป็นครั้งแรกผมดีใจมากครับเป็นความฝันและความตั้งใจของผมมานาน และวันนี้ผมได้ทำได้ทำให้คน สุรินทร์หรือว่าอีสานของเรา ได้ดูมวย ที่มีความสามารถจริงๆได้รู้ว่ามวยไทยเป็นของประเทศไทยขอบคุณครับ
ปกติไม่ปรบมือนะฮะรอบนี้ต้องปรบมือให้เลยเพราะว่าเห็นแล้วชื่นใจฮะคนที่เราเห็นเมล็ดฝันของเขาแล้วไปสู่ความเป็นจริงได้นะครับ
ชื่นชมกับเขาจริงๆครับเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จมากกับการเป็นโปรโมเตอร์มวยครั้งแรกของเขา
แล้วทางรายการของเรานะฮะขออวยพรอย่างเต็มที่นะครับให้คุณบัวขาวประสบความสำเร็จกับทุกอย่างที่อยากทำในชีวิตรวมถึงคนต้นฝันของเราด้วยอยากทำเรื่องอะไรนะครับอยากประสบความสำเร็จเรื่องอะไรขอให้เป็นได้ตามนั้นครับ
ฝันของฉัน หลับไปนานเท่าไร ฝันของฉัน มาหยุดลงตรงที่ใด จบไปแล้วความฝัน หมดแรงร้าวใจหนาวสั่น ท้อจนใจมันลาหู เพราะชีวิต หยุดลงตรงฝันลง ใช้ชีวิต ลอยปล่อยไปตามสายลม หยุดคิดจะคว้า หยุดเดินเหมือนคนไร้ค่า ใช้เวลาชีวิตเหมือนไม่มีใจ ปล่อยหัวใจหลับไปพร้อมกับฝันไกล แล้ววันเธอเข้ามา ดังลมพาดวงใจกลับคืนมาปลุกความฝันให้ฉันเผชิญความจริงยิ่งใหญ่ ด้วยความรักที่เธอนั้นให้มา จุด ประกายฝัน ให้ฟื้นฝันมันตื่นกลับมาอีกครั้ง ปลุกความฝันเป็นปรากฏการณ์ให้ฉันพร้อมสร้างปรากฏการณ์กลับมาสานฝันเป็นจริง เพราะชีวิต หยุดลงตรงฝันลม ใช้ชีวิต ลอยปล่อยไปตามสายลม หยุดคิดจะคว้า หยุดเดินเหมือนคนไร้ค่า ใช้เวลาชีวิตเหมือนไม่มีใจ ปล่อยหัวใจหลับไปพร้อมกับฝันไกล แล้ววันเธอเข้ามา ดังลมพาดวงใจกลับคืนมาปลุกความฝันให้ฉันเผชิญความจริงยิ่งใหญ่ ด้วยความรักที่เธอนั้นให้มา จุดประกายฝัน ให้ฟื้นฝันมันตื่นกลับมาอีกครั้ง ปลุกความฝันเป็นปรากฏการณ์ฉันพร้อมสร้างปรากฏการณ์เมื่อสานฝันเป็นจริง
ฝันเป็นปรากฏการณ์ให้ฉันพร้อมสร้างปรากฏการณ์
กลับมาสานฝันเป็นจริง
ผมเองก็จำไม่ได้แล้วว่าคนไหนเป็นคู่ชีวิตของคุณนัตตี้นะฮะ
อย่าเรียกว่าคู่ชีวิตเลยฮะ
อ๋อคนนั้นนะครับผม
มาสร้างปรากฏการณ์ The Expert ปลุกฝัน